ใน EP ที่แล้วเราตบไหล่ผู้หญิงเบาๆด้วยมุมมองของผู้ชายแพง จนหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโห ชีวิตมันจะยากอะไรเบอร์นั้น วันนี้เราจะมาคืนความยุติธรรมอย่างงดงามที่สุด เพราะในขณะที่ผู้ชายกำลัง checklist ของเขา คุณคิดว่าผู้หญิงคุณภาพเขานั่งรอให้ใครมาเลือกหรอครับ ฝันไปเถอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose ผู้หญิงแพงไม่ฝากท้องมั่ว แต่ต้องเป็นพ่อที่เลี้ยงลูกได้ วันนี้เราจะมาพูดแทนผู้หญิงคุณภาพ ผู้หญิงที่ไม่ได้เลือกผู้ชายเพราะหล่อเปย์แต่เลือกเพราะความมั่นคงทางอารมณ์ ความรับผิดชอบ และคุณสมบัติที่ลูกควรจะได้รับต่อจากพ่อ แบบชัดๆ ไม่ต้องพึ่งดวง เพราะผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง เธอไม่ได้ตั้งครรภ์เพราะเหงา และไม่ฝากชีวิตไว้กับผู้ชายที่ยังฝากเงินกับแม่อยู่ วันนี้เราจะมากาง checklist ที่เฉียบคมยิ่งกว่า มาดูกันว่าผู้หญิงแพงเขาคัดเกรดพ่อของลูกกันยังไง ข้อที่ 1 ไม่ใช่แค่หล่อแต่ต้องมีสมองให้ลูกเอาไปใช้ต่อได้ มาเริ่มกันที่ด่านแรกที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนตาพร่าจนเลือกผิดมานักต่อนนัก นั่นคือเรื่องหน้าตาและหุ่นของผู้ชาย ยอมรับเลยว่าผู้ชายหล่อๆหุ่นดีๆ มันก็ดีต่อใจ ใครๆก็ชอบมองใช่ไหม แต่ผู้หญิงแพงที่มองการไกล เขาจะสะกิดใจตัวเองไว้หนึ่งประโยคเสมอว่า ใจเย็นๆ นี่เรากำลังเลือกพ่อของลูก ไม่ใช่พระเอกซีรีส์เกาหลี เพราะในขณะที่ผู้หญิงบางคนเลือกพ่อของลูกจากสันกรามคมๆ กล้ามแขนแน่นๆ แต่ผู้หญิงแพงเขาจะมองข้ามสิ่งนั้นไป แล้วถามคำถามที่ลึกกว่าว่า แล้วในหัวเขามีอะไร เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะขอโทษนะคะ เด็กไม่ได้ใช้กล้ามของพ่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย เด็กไม่ได้ใช้ซิกแพคของพ่อไป present งานหน้าห้อง แต่เขาต้องใช้วิธีคิดการวางแผนและ mindset ของพ่อต่างหาก พ่อหล่อแต่นั่งเล่นเกมทั้งวัน ลูกก็นั่งงงไปเลยสิคะ ว่าชีวิตมันต้องเริ่มยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ลูกกลับจากโรงเรียน แล้วถามว่าพ่อครับ ผมจะเก็บเงินซื้อของเล่นชิ้นใหญ่ๆต้องทำยังไง พ่อหล่อแต่กลวงก็เดี๋ยวขอเงินแม่เขาสิลูก แล้วหันไปเล่นเกมต่อ แล้วพอที่มีสมองเขาก็จะตอบลูกไปว่ามานั่งนี่สิลูกของชิ้นเนี้ยราคาเท่าไหร่ แล้วเราจะแบ่งเงินค่าขนมมาหยอดกระปุกวันละกี่บาท มาวาดแผนกัน และอีกหนึ่งสถานการณ์ เมื่อลูกโดนเพื่อนแกล้งแล้วมาฟ้อง พ่อหล่อแต่กลวง จะบอกไปว่าหรอ ช่างมันเถอะลูกอย่าไปสนใจ เพราะคิดวิธีแก้ปัญหาที่ซับซ้อนไม่เป็น และพ่อที่มีสมอง เขาจะบอกลูกไปว่า เขาแกล้งหนูเรื่องอะไร แล้วหนูรู้สึกยังไง เรามาคิดกันดีกว่าว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงได้บ้าง เห็นความแตกต่างไหมครับ ผู้หญิงแพงไม่ได้ปฏิเสธความหล่อ แต่เธอรู้ว่ามันเป็นแค่ของแถม มันไม่ใช่คุณสมบัติหลัก เธอรู้ว่าสมองที่ใช้การได้ ความสามารถในการแก้ปัญหา และทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ มันคือมรดกที่มองไม่เห็นที่พ่อจะมอบให้ลูกได้ ซึ่งมันล้ำค่ากว่ามรดกที่เป็นเงินเป็นทองซะอีก เพราะมันคือเครื่องมือที่จะทำให้ลูกของเธอเอาตัวรอด และประสบความสำเร็จได้ในโลกที่มีการแข่งขันสูงขนาดนี้ สรุปสั้นๆสำหรับข้อนี้นะ มองหน้าหล่อๆให้ใจมันกระชุ่มกระชวยได้ แต่เวลาตัดสินใจเลือกพ่อของลูก ให้มองไปที่สมองของเขา แล้วถามตัวเองว่า วิธีคิดของผู้ชายคนนี้ดีพอที่จะให้ลูกเรายืมไปใช้ทั้งชีวิตหรือเปล่า ข้อที่ 2 พ่อของลูกต้องไม่ใช่ผู้ชายที่มีเวลาเฉพาะตอนว่างจากเกม ปัญหาโลกแตกของคู่รักยุค 2025 ที่ผู้หญิงแพงใช้เป็นไม้บรรทัดวัดความรับผิดชอบของผู้ชายได้เป็นอย่างดี นั่นคือเรื่องของการแบ่งเวลา หรือพูดให้ชัดกว่านั้นคือ สงครามชิงเวลาระหว่างเรากับเกม ผมไม่ได้บอกว่าผู้ชายเล่นเกมเป็นคนไม่ดีนะ การมีงานอดิเรกเป็นเรื่องที่ดี แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเมื่องานอดิเรกมันเลื่อนขั้นมาเป็นงานหลัก ส่วนคนรักถูกลดตำแหน่งไปเป็นแค่พาร์ทไทม์ พูดง่ายๆคือ อย่าเลือกผู้ชายที่โทรหาวันเว้นวัน แต่ login เข้าเกมทุกคืน ผู้หญิงที่ฉลาดและเห็นคุณค่าตัวเอง เธอจะมองทะลุปรุโปร่งเลยว่า ถ้าวันนี้เขายังให้ความสำคัญกับการลง rank มากกว่าการลงเวลาให้ความสัมพันธ์ ถ้าวันนี้เสียงของเพื่อนในทีมสำคัญกว่าเสียงของแฟนที่รอคุยด้วยทั้งวัน แล้วในวันที่ลูกเกิดมา เขาจะเอาเวลาจากไหนมาใส่ใจลูก ลูกต้องการความใส่ใจ ไม่ใช่แค่เสียงแหลมๆตะโกนใส่ไมค์ว่าเฮ้ยทีมแตก เห็นไหมครับ มันคือเรื่องของ
Priority.
การจัดลำดับความสำคัญ ผู้หญิงแพงไม่ได้ห้ามเขาเล่นเกม แต่เธอสังเกตว่าเขาหยุดเกมเพื่อมาหาเราได้ไหม หรือเราต้องรอให้เขาเล่นจนพอใจก่อนเสมอ เพราะเธอรู้ดีว่าพ่อที่ดีคือตัวอย่างของชีวิต ไม่ใช่ตัวอย่างการยิงหัวใน Call of Duty ลูกจะไม่ได้เรียนรู้การจัดการเวลาจากคำสอน แต่จะเรียนรู้จากการกระทำของพ่อ ถ้าลูกเห็นว่าพ่อเอาแต่จ้องจอ ไม่เคยสนใจโลกรอบข้าง นั่นคือสิ่งที่ลูกจะซึมซับและกลายเป็นมาตรฐานชีวิตของเขา ผู้ชายที่ยังจัดสรรเวลาในชีวิตจริงไม่ได้ ก็ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะไปจัดสรรอนาคตให้ใครครับ ผู้หญิงแพงมองหาผู้เล่นทรงคุณค่าในชีวิตจริง MVP of real life ไม่ใช่ MVP ในโลกเสมือนจริง ข้อที่ 3 ต้องดูแลตัวเองได้ ก่อนจะคิดมาดูแลคนอื่น ข้อนี้ผู้หญิงหลายคนพลาดพลั้งตกหลุมพรางของความเป็นแม่โดยไม่รู้ตัว คือเผลอไปเลือกผู้ชายที่ทำให้เธอต้องรับบทเป็นแม่ แทนที่จะเป็นภรรยา ประโยคที่ผู้หญิงแพงท่องไว้ในใจเสมอคือ ฉันอยากมีลูกหนึ่งคน ไม่ใช่มีลูกสองคนแบบแพ็คคู่ ลูกคนแรกคือลูกในท้อง ส่วนลูกคนที่สองคือสามี ที่ทำตัวเป็นลูกคนโตนะสิคะ ผู้ชายประเภทเนี้ยอาจจะพูดจาไพเราะหน้าตาดี แต่พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ โอ้โห เราต้องแบกทั้งหนี้สิน แบกความฝันลมๆแล้งๆของเขา แถมยังต้องคอยซักผ้าให้ทุกอาทิตย์อีก มันคือภาพสะท้อนของผู้ชายที่ยังไม่โตเต็มวัยครับ คือคนที่ยังรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ไม่ได้ แต่กลับฝันหวานว่าจะสร้างครอบครัว มันเป็นไปไม่ได้ครับ ผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเอง เธอไม่ได้มองหาคนที่จะมาเป็นภาระเพิ่มในชีวิต เธอมีภาระมากพอแล้ว เธอหาคนที่มาแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันต่างหาก ลูกขี้แงคนเดียว แม่ยังพอเอาอยู่ แต่ผัวขี้น้อยใจ แถมไม่ลุกไปสมัครงาน อันนี้แม่ไม่ไหวจริงๆค่ะ ผู้หญิงแพงไม่ได้ต้องการผู้ชายที่ perfect แต่เธอต้องการผู้ชายที่พึ่งพาตัวเองได้ ทั้งในด้านการงาน การเงิน และที่สำคัญที่สุดคือด้านอารมณ์ เธอต้องการคนที่ล้มแล้วลุกเองเป็น ไม่ใช่นอนแผ่รอให้เธอไปฉุดขึ้นมา เธอต้องการคนที่จัดการความผิดหวังของตัวเองได้ ไม่ใช่มาพ่นพลังลบใส่เธอทุกวัน เธอต้องการผู้นำร่วมของครอบครัว ไม่ใช่ผู้ตามที่รอให้เธอตัดสินใจทุกเรื่อง ก่อนจะอนุญาตให้ใครมาเป็นพ่อของลูก ลองถามตัวเองก่อนว่า ผู้ชายคนเนี้ยดูแลชีวิตตัวเองได้ดีพอแล้วหรือยัง เพราะถ้าเขายังดูแลตัวเองไม่ได้ อย่าหวังเลยค่ะว่า เขาจะดูแลคุณและลูกได้ ข้อที่ 4 ใจต้องใหญ่กว่ากล้าม ข้อที่ผู้หญิงแพงใช้มองทะลุเปลือกนอก ที่ดูแข็งแกร่งของผู้ชาย เพื่อเข้าไปให้ถึงแก่นข้างใน สมัยเนี้ยเราเห็นผู้ชายดูแลตัวเองเข้าฟิตเนสกันเยอะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่คำถามสำคัญที่ผู้หญิงฉลาดจะถามคือ แล้วหัวใจของเขาได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า กล้ามที่ใหญ่โตอาจจะทำให้คุณดูเป็นที่พึ่งทางกายได้ แต่สำหรับตำแหน่งพ่อของลูกแล้วใจต้องใหญ่กว่ากล้ามค่ะ เพราะอะไรก็เพราะลูกไม่ต้องการพ่อที่เข้าฟิตเนสทุกวัน แต่ไม่เคยกอดลูกเลย ลูกไม่ต้องการพ่อที่เล่นเวทเก่ง แต่ไม่เคยช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อม ผู้หญิงแพงจะไม่เลือกพ่อที่กล้ามแน่นแต่นิสัยหาย เด็ดขาด ร่างกายที่ฟิตอาจจะอุ้มลูกได้สบาย แต่หัวใจที่อบอุ่นและอดทนต่างหากที่จะประคองลูกได้ตลอดชีวิตจำไว้นะครับ ความอบอุ่นมันไม่ใช่กล้าม มันคือการอยู่ข้างๆตอนที่ลูกกลัวและแม่เหนื่อย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงที่ลูกและภรรยาต้องการ มันไม่ใช่ความสามารถในการยกน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโล แต่มันคือความสามารถในการอดทนต่อเสียงร้องไห้ของลูก ความอ่อนโยนในการป้อนข้าวเปลี่ยนผ้าอ้อม และความเสียสละที่จะวางตารางของเวลาตัวเองลง เพื่อมาเป็นทีมเวิร์กกับภรรยา ผู้หญิงแพงไม่ได้มองหา The Hulk มาปกป้องครอบครัว เธอมองหากัปตันอเมริกา คนที่มีความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยหัวใจและความเห็นอกเห็นใจ กล้ามแขนน่ะมันอาจจะทำให้คุณดูน่าเกรงขาม แต่อ้อมกอดที่อบอุ่นและการลงมือช่วยต่างหากที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งดูน่าเคารพ และคู่ควรกับคำว่าพ่อของลูก ข้อที่ 5 พ่อของลูกต้องไม่หนีเวลามีปัญหา มาถึงข้อที่ 5 ข้อที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสแกนนิสัยถาวรของผู้ชายเลย เพราะนิสัยของคนเรา มันจะชัดที่สุดไม่ใช่ตอนที่มีความสุข แต่เป็นตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างหาก ผู้หญิงแพงรู้ดีว่า รักแท้ไม่ใช่แค่การพาไปเที่ยว แต่คือการพาการแก้ปัญหาครอบครัวแล้วรอดกลับมาได้ หลายคนอาจจะเคยประทับใจกับผู้ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อสู้ให้ได้คุณมาใช่ไหมง้อเป็นวันๆขับรถข้ามจังหวัดมาหา ดูโรแมนติกมาก แต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งรีบมอบตำแหน่งพ่อของลูกให้ เพราะอย่าคิดว่าผู้ชายที่สู้เพื่อรักตอนจีบ จะเป็นพ่อที่ดีของลูกได้เสมอไป บางคนสู้เฉพาะตอนจีบ แต่พอมีลูกมาปุ๊บ กลายเป็นวิญญาณไปเลยจ้า ภาพมันคือฟิลเตอร์โลกสวยกับโลกความจริงเลยนะ สถานการณ์แรกทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย ตอนเป็นแฟนหอบดอกไม้ช่อโตมาง้อหน้าบ้านคุกเข่าขอโทษ พรั่งพรูความหวานสารพัดทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณกลับมา และอีกหนึ่งสถานการณ์หนี้รุมเร้า ลูกป่วย หรือธุรกิจกำลังจะเจ๊ง นักสู้ตอนจีบ และกลายเป็นวิญญาณตอนมีปัญหา เรื่องมันเยอะขอไปตั้งหลักก่อน แล้วก็หายไปสังสรรค์กับเพื่อน เธอตัดสินใจไปก่อนเลย ฉันเครียดคิดอะไรไม่ออกโยนภาระให้คุณเต็มๆ เห็นหรือยังครับ การสู้เพื่อเอาชนะกับการยืนหยัดเพื่อแก้ปัญหา มันใช้พลังใจคนละเบอร์กันเลย การสู้ตอนจีบมันใช้อีโก้และความอยากได้เป็นแรงขับ แต่การยืนหยัดข้างกันตอนมีปัญหา มันใช้ความรับผิดชอบ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นที่ตั้ง ผู้หญิงแพงไม่ได้มองหาพระเอกละครที่คอยมาง้อ แต่เธอมองผู้บัญชาการเกมร่วม ที่จะนั่งลงกลางแผนที่แล้วพูดว่าโอเค ตอนนี้เราติดอยู่ตรงนี้ ทางออกมี3ทาง เราจะเลือกทางไหนดี เพราะเธอรู้ดี พ่อของลูกต้องเป็นคนที่พร้อมยืนเคียงข้างแม้วันที่บ้านล่ม ไม่ใช่แค่วันที่บ้านวิวทะเล อย่าหลงคารมกับความพยายามของผู้ชายตอนจีบนะครับ แต่จงสังเกตการความนิ่ง และความพร้อมชนของเขาเมื่อชีวิตจริงโยนปัญหาใส่หน้า เพราะฮีโร่ที่ลูกต้องการ ไม่ใช่คนที่วิ่งฝ่าดงรถติดมาง้อแม่ แต่คือคนที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างสงบ ในคืนที่พายุกำลังเข้า ข้อที่ 6 พูดเพราะกับคนในบ้าน ไม่ใช่สุภาพบุรุษแค่ในทวิตเตอร์ข้อที่ผู้หญิงแพงใช้เป็นเครื่องจับโกหกชั้นดี เพื่อแยกสุภาพบุรุษตัวจริง ออกจากสุภาพบุรุษแค่ในโซเชียล คุณเคยเจอไหมผู้ชายที่ในโลกออนไลน์บอกว่าพิมพ์ครับทุกคำ แชร์คำคมเรื่องการให้เกียรติผู้หญิง แสดงความคิดเห็นอย่างปัญญาชน โปรไฟล์ดูดีประหนึ่งหลุดมาจาก TED Talk แต่ในโลกความจริงอ่ะพออยู่กับเราสองคนเท่านั้นแหละโอ้โหสรรพสัตว์เลื้อยคลานมาเต็มสวน เสียงดังฟังชัดเหมือนคนขายปลาตลาดเช้า ผู้หญิงที่มองการไกล เธอจะไม่ตกหลุมพรางภาพลักษณ์พวกนี้เด็ดขาด เพราะเธอรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคนเรา มันไม่ได้วัดกันที่แคปชั่น แต่มันวัดกันที่การกระทำตอนไม่มีใครมอง โดยเฉพาะกับคนที่เขามองว่าของตายอย่างเราไงครับคำว่าลูกจะเรียนรู้จากพ่อ มันไม่ใช่แค่คำคมสวยๆ แต่มันคือความจริงที่น่ากลัวที่สุด ผู้ชายที่พูดดีเฉพาะตอนอยู่กับเพื่อน แต่เสียงดังใส่เมีย เชิญลาออกจากตำแหน่งพ่อไปก่อนเลย ภาพมันคือหนังคนละม้วนชัดๆ สถานการณ์ที่ 1 คุยโทรศัพท์กับเพื่อนหรือลูกค้า ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณมากนะครับ เสียง 2 เสียง 3 มาเต็ม พออีกหนึ่งสถานการณ์วางสายจากเพื่อน แล้วคุณถามคำถามเดียวกัน ตัวตนที่แท้จริงฮะ พูดอีกทีดิ ไม่ได้ยินเหรอ พร้อมกับทำหน้าหงุดหงิด แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงชี้เป็นชี้ตายตำแหน่งพ่อของลูก เพราะลูกเป็นเหมือนฟองน้ำ เขาไม่ได้ซึมซับคำสอน แต่เขาซึมซับบรรยากาศในบ้าน ถ้าลูกเห็นพ่อพูดจาดีกับคนนอก แต่ตะคอกใส่แม่ ลูกจะเรียนรู้ว่าอะไร 1. การดูถูกคนที่ใกล้ชิดที่สุดเป็นเรื่องปกติ 2. การให้เกียรติคนอื่นเป็นแค่การแสดงที่เอาไว้ใช้เข้าสังคม 3. ถ้าเป็นลูกชาย เขาอาจจะทำแบบเดียวกันกับภรรยาของเขาในอนาคต 4. ถ้าเป็นลูกสาว เธออาจจะยอมทนกับผู้ชายที่มีนิสัยแบบเดียวกัน เพราะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่คือการส่งต่อมรดกทางพฤติกรรมที่เป็นพิษและน่ากลัวที่สุด อย่าดูแค่ว่าเขาพูดกับคุณดีแค่ไหนตอนจีบกัน แต่จงแอบฟังว่าเขาพูดกับแม่ของเขา กับพนักงานเสิร์ฟ หรือกับคนในครอบครัวยังไง เพราะนั่นคือเสียงจริงๆที่คุณและลูกจะได้ยินไปตลอดชีวิต ไม่ใช่เรื่องนักแสดงที่รอวันหมดบท หัวข้อที่ 7 พร้อมเติบโต ไม่ใช่พร้อมแต่จะครองเมีย และแล้วก็มาถึง checklist ข้อสุดท้าย ข้อที่เป็นหัวใจและบทสรุปของทั้งหมด คือการมองหาผู้ชายที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่คนที่พร้อมแต่จะครอบครองภรรยา ผู้ชายบางประเภทเขาสับสนระหว่าง ความเป็นผู้นำกับความเป็นเจ้าของนะ ความเป็นเจ้าของเท่ากับอยากได้ภรรยาที่เชื่อฟัง อยู่ในโอวาทรายงานทุกฝีก้าวไม่กล้าตัดสินใจอะไรเอง แต่พอถามว่าแล้วจะพาครอบครัวไปทางไหน เป้าหมายในอีก 5 ปีข้างหน้าคืออะไร กลับตอบไม่ได้ นี่แหละครับที่ผู้หญิงแพงจะส่ายหัวแล้วเดินหนีทันที เพราะผู้หญิงแพงไม่อยากอยู่ใต้ตีนใคร แต่อยากอยู่ข้างเคียงคนที่รู้ว่าจะนำทางไปยังไง เธอไม่ได้ต้องการคนมาสั่ง แต่ต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีพอ ให้เธอเชื่อมั่นและพร้อมจะเดินตามเธอ ไม่ต้องการโซ่ตรวน แต่ต้องการมือที่แข็งแรงพอให้จับและก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน พ่อของลูกต้องไม่ใช่เจ้าของเมีย แต่ต้องเป็นคู่ชีวิตที่เดินไปด้วยกัน ภาพสุดท้ายที่อยากให้เห็นผู้ชายที่อยากครองเมีย คือผมไม่ได้ให้คุณลาออกจากงานนะ อยู่แบบนี้มันมั่นคงแล้ว เพราะเขากลัวการเปลี่ยนแปลงที่เขาควบคุมไม่ได้ คุณจะไปไหนกับเพื่อนต้องขอผมก่อน เพราะเขามองคุณเป็นสินทรัพย์ แต่ผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตคุณอยากทำธุรกิจเหรอ เยี่ยมเลย มาวางแผนร่วมกันว่าจะรับมือกับความเสี่ยงยังไง ผมสนับสนุนเต็มที่ เพราะเขาเชื่อในศักยภาพของคุณ ไปเที่ยวกับเพื่อนให้สนุกนะ กลับมาแล้วเล่าให้ฟังด้วย เพราะเขาเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคุณ เห็นไหมครับว่าผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้ปกครองด้วยคำสั่ง แต่ปกครองด้วยความน่าเชื่อถือ และการให้เกียรติ และนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่จะส่งต่อไปยังลูก ลูกจะเรียนรู้การเคารพผู้อื่น จากการที่พ่อเคารพแม่ ลูกจะเรียนรู้การเป็นผู้นำที่ดี จากการที่พ่อไม่ได้ใช้อำนาจกดขี่ใคร ลูกจะเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัว ว่ามันคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่บริษัทที่มีเจ้านายกับลูกน้อง สรุปปิดท้ายของ podcast ตอนนี้นะ ผู้หญิงแพงอ่ะไม่ได้มองหาเจ้านาย ที่จะมาออกคำสั่ง เธอมองหากัปตันเรือที่เก่งกาจและมีวิสัยทัศน์ ที่เธอพร้อมจะรับตำแหน่งต้นหนเคียงข้าง เพื่อนำทางเรือที่ชื่อว่าครอบครัวลำนี้ ฝ่าทุกมรสุมและมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน และนี่คือทั้งหมดของ checklist ที่ผู้หญิงแพง ใช้คัดเกรดพ่อของลูก หวังว่าทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะได้มุมมองใหม่ๆ ไปปรับใช้กันนะ และใครอยากจะระบายอะไร ไปคุยกันในคอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณและสวัสดีครับอ่ะต่ออีกนิดนึงนะ สุดท้ายเนี้ยอยากจะฝากข้อคิดที่สำคัญที่สุดไว้ด้วยนะครับ เพราะการมีลูกมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราสองคน แต่มันคือการส่งชีวิตใหม่อีกหนึ่งชีวิตออกไปเผชิญโลกนี้ พ่อของลูกไม่ใช่แค่คนที่ทำให้เราตั้งครรภ์แต่คือคนที่ลูกจะมองแผ่นหลัง และเดินตามไปทั้งชีวิต ดังนั้นผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเอง หรือที่เรียกว่าผู้หญิงแพง เธอจะไม่มีวันเอาชีวิตของลูกไปเดิมพันกับผู้ชายที่ยังเอาชีวิตของตัวเองไม่รอดจำประโยคนี้ไว้นะครับ อย่าหาแค่แฟนที่ทำให้ใจเต้น แต่จงหาพ่อของลูกที่ทำให้เราอยากโตไปพร้อมกัน ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนเรื่องของฉันเลย หรืออยากจะส่งต่อให้เพื่อนสาวได้ตื่นรู้ แชร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ บาย